สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นหัวข้อ Random กับ Random ที่ว่าการเดินทางของความรัก ของคุณ ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นของใครนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีไป มาดูว่าเส้นทางความรักของคุณเนี่ยไปถึงไหนแล้วประมาณนี้นะคะ ปันก็เลยทำเป็นหัวข้อ Random ขึ้นมา อันนี้เป็น EP แรก เดี๋ยวจัดเป็น playlist อันนี้เป็น EP แรกนะ มาดูกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่า สองดาบ หกดาบ บางคนอยากจะ move on จากอะไรที่มันเป็นภาวะความอึดอัดอะ การเลือกเส้นทางให้กับตัวเอง คุณอยากก้าวไปข้างหน้า ไม่อยากหันหลังกลับไปในอดีตอีก เลือกที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ไม่ฟังความคิดเห็นจากใคร ไม่ขอความคิดเห็นจากใครประมาณนี้ด้วย หรือบางคนเลิกดูดวงส่วนตัวไปเลยอะแต่ก็มีการมาดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณอยากอยู่กับตัวเองฟังเสียงภายในใจของตัวเองอะที่ผ่านมาเหมือนคุณลงทุนลงแรงไปในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะหรือมีการรอ คล้ายๆกับการลงทุนอะแล้วรอผลกำไรอะแต่มันก็เป็นการรอคอยอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้ว่าคุณจะต้องรอคอยไปถึงเมื่อไหร่ในที่นี้หลายคนน่ะหันกลับมาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเอง จริงๆแล้วทางภายนอกทางกายอ่ะคุณมูฟได้นะ คุณหันกลับไปทำอะไรใหม่ๆ เติมสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองบางคนหันกลับมาเลือกทานอาหาร เลือกอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ละทิ้งความรู้สึกแย่ๆ แต่มันก็เหมือนแบบบางทีจิตใต้สำนึกนะ ยังต้องใช้เวลาจัดการอยู่ จะ High Pink Hierophant 7ไม้เท้า ปันไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมา แต่หลายคนในที่นี้อะค่ะ ประมาณ 70% อะคุณใช้ธรรมะเข้าช่วย ใช้แนวปรัชญาการดำเนินชีวิต หรือแม้กระทั่ง การกลับมาฟื้นฟูจิตวิญญาณข้างในตัวเองอะ คุณเลือกที่จะนิ่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก แล้วก็ในบางคนคุณโพสต์อะไรต่างๆลงโซเชียลน้อยลง หรือบางคนคือไม่โพสต์เลย ไม่เปิดเผยอะไรเลย ว่าเฮ้ยตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย 8เหรียญ คุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักเลยอะเพราะคุณเคยโฟกัสไปในเรื่องของความรักแล้วไง แล้วคุณก็แบบ อย่างที่ปันบอกอะมันรอรอไม่รู้จะรอไปจนถึงเมื่อไหร่ แต่ก่อนคุณใช้ความรู้สึกใช้หัวใจใช้หัวใจอย่างเดียวเลยใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลยแต่ในตอนนี้อะค่ะที่ปันอัพคลิปคุณเริ่มใช้สมองมากกว่าหัวใจแล้วเริ่มใช้เหตุผลมากยิ่งขึ้น เริ่มใช้ความคิดมากยิ่งขึ้นในการให้ใจให้ ในการคบในการคุยกับใคร เหมือนคุณตั้งจัดระบบจัดระเบียบทัศนคติ mindset เกี่ยวกับความรักใหม่เลยอะถ้ามีความรักเราต้องมานั่ง ทะเลาะกันมานั่งไม่เข้าใจกันหรือมานั่งฉุดรั้งชีวิตซึ่งกันและกัน คุณไม่เอาเลยคือคุณเริ่มจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูราชาถือดาบหน่อยนะ ความจริงแล้วว่าคุณไม่ใช่คนที่มีอัตตาหรืออีโก้อะไรที่มันแบบค้ำคอขนาดนี้นะแต่เพราะว่าคุณอาจจะเสียความรู้สึกมา เยอะมากๆ เนี่ยอย่างที่ปันบอกไปเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครอ่ะก็จะมั่นคงอยู่อย่างนั้นแต่ถ้า มันไม่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นพิษกับคุณจริงๆอ่ะ คุณขออยู่ตัวคนเดียวดีกว่าคุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินมากๆเลยนะการประสบความสำเร็จ ในชีวิตอะค่ะ The World เดี๋ยวปันขอขยาย The World ใบหนึ่ง9เหรียญคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วพอ คุณกลับมาใช้ชีวิตที่มันเป็นตัวคนเดียวจริงๆอะ ความรู้สึกมันเบา ความรู้สึกมันโล่ง มันเหมือนตอนนี้คุณเริ่มต้นใหม่นะ แต่คุณไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอ่ะ พอคุณได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเองคนเดียว คุณมีความสุขมากๆเมื่อก่อน ก่อนหน้าคุณอาจจะทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันอึดอัด ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ ที่มันแบบ มันไม่สามารถ ไม่รู้จะวางตัวยังไง ไม่รู้จะวางตัวยังไง ไม่เท่าไหร่นะ แต่การคุยกันหรือการที่จะต้องมีเขาอยู่ในชีวิตอะ มันจำเป็นต้องอยู่ภายใต้เหตุผลหรือกฎเกณฑ์ของเขาอะ ซึ่งคุณน่าจะยอมมาตลอดแล้วมันมาถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ทำไมคุณต้องยอมด้วย ทั้งๆที่ตัวคุณก็มีดี ขอขยาย Hierophant หน่อยนะคะ หลายคนในที่นี้เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว มันเลยทำให้คุณต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรบางทีแล้วคนนี้คนที่คุณเคยดิวหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณด้วย แล้วก็เขาอาจที่จะไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่าง คุณเคยพยายามมองข้ามแล้ว นะ แต่ยิ่งมองข้ามเขาก็เหมือนยิ่งได้ใจอะ ยิ่งไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณก็เลย คุณเริ่มต้นใหม่กับตัวเองจริงๆด้วยทั้งๆที่ใจก็เจ็บช้ำ คือคุณเจ็บช้ำกับหรือทุกข์กับคนนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ แล้วก็ ตลอดเวลาเลยซะด้วยซ้ำ แต่ก่อนอะคุณ move on ไม่ได้ คุณยังลังเล แต่น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เป็น สงครามเลย การปะทะ เลยทำให้คุณตัดสินใจได้อะว่าคุณโดนเอาเปรียบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะ มันไม่ยุติธรรมอะ The Emperor 3ถ้วย ในฝั่งคนของคุณก็อีโก้สูง อีโก้จัดมากๆเลยนะ มีความคิดถึงคุณอยากพูดอยากคุยอยากทัก อยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เป็นเหมือนเดิม แต่มีความไม่กล้ามากพอ อยากมีการปรับความเข้าใจกันน่ะ อยากหา partner ในชีวิต เพราะว่า คุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะ แล้วในตอนนี้ปันมองว่านะ ถ้าเกิดคุณเคย ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทาง การแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการทำงานในการใช้ชีวิตในตอนนี้เขาเอาเรียนรู้ที่จะนำมาใช้อยู่นะ ทั้งรักทั้งโกรธกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถามว่าการเดินทางความรักของคุณมาถึง ช่วงไหนแล้ว อยู่ในช่วงกระบวนการใช้ ความคิดอยู่ นะคะ คุณเองคุณก็ยังไม่พร้อมเริ่มใหม่อะ ยังไม่พร้อมเริ่มใหม่ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหรือคุณพังกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เราอาจที่จะต้องใช้เวลา แต่พลังงานคุณดีขึ้นนะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความแข็งแกร่ง มีความอดทนมากยิ่งขึ้น แล้วมาดูกันว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม 2เหรียญ เด็กถือถ้วย 10 ดาบ อินิจี้คนเก่า <laughs> อินิจี้คนเก่าเข้ามา คนที่เคยคุยกับคุณน่ะ คนที่เคยดีล เคยสานสัมพันธ์ หรือเคยเงียบหายไปจะกลับมา ถ้าเกิดคุณต้องการคนใหม่จริงๆ 10 ดาบอย่าบอกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต ที่มันรูทีนน่ะ ออกไปพบเจอสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ เพราะไม่มีความรักที่ไหนมาเคาะหน้าประตูบ้านเรา แต่จะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าก็ได้ค่ะ แต่มันเหมือนกับคุณลังเลที่จะเปิดใจนั่นเอง โอเคนะคะ EP แรกก็ประมาณนี้ ไว้เจอกัน EP ต่อไปค่ะ ก็ขอให้ ทุกๆคนสุขสมหวังในความรักได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขนะคะ